อืม อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้พวกผมค่อยเล่นกับ เอ็น พี คิว Channel นะฮะ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม STACK กันนะ STACK ไม่ใช่ STACK นะ STACK นะ เป็นเกมแนวหัวร้อนนะ ไม่ใช่หัวร้อนที่แบบว่าเอาไฟมาเผาหัวนะ ไม่ใช่ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่นะ ก็ หัวร้อนนะ มีความหมายว่า หัวร้อนนะ มีความหมายกับเกมเมอร์ว่าไอ้พวกที่ชอบแบบโมโหในการเล่นเกมนะฮะ นั่นแหละครับ เขาก็เรียกว่าหัวร้อนนะฮะ ตามนั้นนะ ก็ คือ ตามนั้นเลยว่าเกมหัวร้อนเนี่ย จะต้อง ใส่ลมเข้าไปมาก โอเค งั้นมาเล่นเกม STACK กันเลย เนี่ย ไม่ใช่ STACK นะ ก็พูดไปหลายทีแล้วว่าไม่ ว่าไม่ใช่ STACK นะ ก็มาถึงมันก็จะเป็นหน้าเกมนะ ไม่ใช่หน้าเกมสิ หน้าเป็นอย่างนี้ฮะ ไม่ต้องตกใจฮะ เข้ามามันก็จะให้ Google Play นะฮะ ได้ Stack นะครับ S T A C K Stack นะฮะ Stack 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 โอเค กด allow ไป ผมไม่ค่อยให้ไม่ค่อยพูดนะฮะ ก็เลย ตามนั้นเลยฮะ ไม่ค่อยพูดนะ ก็กดกากบาทออกไป นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ กดเริ่มเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เริ่มสนตูนกันแล้ว อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอเค มาเริ่มกันเลย น้อยก็เดิมอีก ตึ๊บเลย มันเป็นคนที่บรรเลงเพลงไม่ค่อยจบนะ เลยวะ สแต็ก ไปสแต็กที่ เกมเมอร์นะชอบคนฮาๆนะ มาถึงนี่ก็พาเลยนะมึง เกมหัวร้อนจากที่เขาว่ากันจริงเนี่ยเกมนี้นี่ช่าง กูเป็นอะไรวะเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เออ เออ เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับเกม STACK นะฮะใครอยากใครอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมแฟนเพจ Facebook เราด้วยแล้วก็แฟนเพจ แล้วก็แฟนเพจที่เราสร้างขึ้นมานะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลจะได้ ไม่เสียประโยชน์เปล่าที่เราพิมพ์อุตส่าห์พิมพ์มาทั้งคืนนะฮะนอนห้าทุ่มนะคะเมื่อวานนี้อุตส่าห์พิมพ์ โอเคนะคะทั้งบทเดียวนี่พิมพ์ห้าพิมพ์วันเดียวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะฮะ วันนี้สวัสดีค่ะ